ถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งตั้งแต่สามแยกอุทยานสวรรค์บริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์แยกค่ายจิรประวัติ มีปริมาณรถเต็มพื้นผิวการจราจรค่ะชะลอตัวเล็กน้อยบริเวณจุดตัดทางแยกสัญญาณไฟจราจรแต่รถยังคงเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่ตำรวจจราจรได้อำนวยความสะดวกโดยการควบคุมสัญญาณไฟด้วยมือแทนแบบอัตโนมัติเพื่อไม่ให้รถนั้นติดขัดสะสมในเขตตัวเมืองนครสวรรค์และเร่งระบายรถให้ดีขึ้น
ภาค
ซึ่งนอกจากการปรับแผนแก้ไขปัญหาจราจรแล้วนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นต้องเตรียมความพร้อมของสภาพเส้นทาง โดยนายมาโนชชาวสวนผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครสวรรค์ที่หนึ่งเปิดเผยว่าแขวงทางหลวงได้ระดมเครื่องจักรพร้อมเจ้าหน้าที่ดำเนินการซ่อมแซมผิวการจราจรที่ชำรุดเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อให้กลับมาใช้ได้ตามปกติสำรวจแล้วก็ซ่อมไฟส่องสว่างบนถนนสายหลักพร้อมกับเร่งปรับปรุงภูมิทัศน์ พร้อมกับตีเส้นจราจรที่ซีดจางให้กลับมามองเห็นได้อย่างชัดเจนมากขึ้นค่ะส่วนบนสะพานเดชาติวงศ์ขาขึ้นได้ติดตั้งหลักล้มลุกสีส้มเพื่อป้องกันรถจักรยานยนต์ที่ข้ามเลนไปตกร่องจนเกิดอุบัติเหตุของรอยต่อระหว่างสะพานเพื่อเป็นการลดอันตรายจากการเกิดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ